จะสิ้นปีอยู่แล้วเนาะ ก็ ที่จริงแล้วนี่ไม่ว่าจะทำอะไร นะ จะเป็นปีนี้ปีไหน หรือพศใดที่มันจะผันแปรเปลี่ยนแปลงไป เป็นธรรมดา มันจะเห็นเลยว่า วันทุกวันเนี่ยเนาะเป็นวันธรรมดา สำหรับเรา จะเป็นวันเก่าที่มันล่วงไปแล้ว นะ เมื่อวาน ก็เป็นเรื่องของเมื่อวานที่มันผ่านไปแล้ว แต่สิ่งที่เราจะต้องพิจารณา แล้วก็อยู่ก็คือ ปัจจุบันนี้แหละ ขณะนี้ เดี๋ยวนี้ ตอนนี้ เป็นวันที่ที่ดีที่สุด เป็นวันที่ประเสริฐที่สุด เพราะอะไร เพราะเป็นวันที่ทำให้เราท่านทั้งหลาย ได้รู้ ได้อยู่กับตัวเอง มันจะเป็นวันที่ประเสริฐมาก เป็นวันที่ประเสริฐยิ่ง นะ ที่จริงแล้วนี่ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราพิจารณา แล้วเห็นดังนี้เนาะว่า ไม่ว่า วันเวลามันจะ เป็นปีใหม่ปีเก่า อาจจะสิ้นปี จะเริ่มปีใหม่ กำลังจะมาถึง แต่ณขณะนี้ตอนนี้ ปีเก่ายังไม่หมด แต่วันของเมื่อวานมันผ่านมันล่วงไปแล้ว อนาคต มันก็ยังมาไม่ถึง ถ้าเรามัวกังวลว่า ปีเก่าที่ผ่านมา มันกำลังจะผ่านไป และปีใหม่ มันกำลังจะมา มันใกล้เข้ามาแล้วใกล้เข้ามาถึงแล้ว ถ้าเป็นอย่างนี้จิตของเรามันก็จะหลงลืม หลงลืมปัจจุบันขณะ หลงลืมเดี๋ยวนี้ ขณะนี้ ตอนนี้ มันหลงลืมเสีย สังเกตดูดีๆว่าโดยปกติในแต่ละวันในแต่ละวันของเราเราไม่ต้องพูดถึงว่าปีเก่าปีใหม่เดือนเก่าเดือนใหม่ จะสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กำลังจะมาเยือน เราไม่ต้องพิจารณาถึงขนาดนั้นก็ได้ แค่เราสังเกตว่าในแต่ละวันในแต่ละวันของเรา เดี๋ยวมันก็กลับไปคิดถึงเรื่องในอดีต ที่มันผ่านมาแล้ว มันผ่านมาแล้วหลายวัน หลายเดือน บางครั้งแรมปีสองสามปี มันก็ยังไม่วาง มันก็ยังคิด มันก็ยัง ทำให้เราหวนรำลึกหวนระลึก ในสิ่งต่างๆเหล่านั้น อยู่เป็นประจำ แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่มัน ไปจมอยู่ในอดีต อดีตนั้นเป็นความจริงไหม มันเป็นความจริงที่เกิดขึ้นและผ่านมาแล้ว แต่ปัจจุบันนี้มันยังมีมันยังอยู่ไหม มันไม่ได้มี มันไม่ได้อยู่ มันไม่ได้มีอยู่แล้ว แต่ที่มันแปลกใจนักแปลกใจหนาคือมันเข้าใจว่าสิ่งต่างๆเหล่านั้นที่ผ่านมาแล้วนั้นเนี่ย เหมือนเสมือนนะ เสมือนเหตุการณ์เหล่านั้นกำลังเกิดขึ้นอยู่กับเราในปัจจุบันขณะ ตอนนี้เดี๋ยวนี้เสียด้วยซ้ำ เออมันก็แปลกดีเนาะคนเรา มันแปลกจริงๆนะ มันก็จะฝึกฝึกฝนอะไรของมันอยู่อย่างเงี้ย แล้วพอมันย้อนไปคิดถึงอดีตแล้ว มัน มันเป็นนักวิจัย เป็นพวกที่แบบว่าอะไรนะ ดูความน่าจะเป็น ไปคาดการณ์ความน่าจะเป็นว่า อนาคต ที่กำลังจะมาถึง ไม่รู้แหละว่ามันจะมาถึงช้าถึงเร็วไม่รู้อะ แต่ทำนายไว้ก่อน <laughs> ประดุจดังว่าถ้าว่าเป็นเป็นหมอก็จะเป็นหมอดูใช่ไหม แต่แต่ถ้าเป็นนัก คณิตศาสตร์ก็จะกล่าวถึงความน่าจะเป็น อาศัยสถิติ นะที่เก็บรวบรวมมาประมวลมาทั้งปี แล้วเอาไปคาดว่า อนาคตที่กำลังจะมาถึงนั้นเนี่ย เหตุการณ์มันจะเป็นไปในทิศทางไหน มันจะเกิดอะไรเกิดขึ้นบ้าง แล้วเราจะ มีแผนการรับมือสิ่งต่างๆเหล่านั้นอย่างไร นี่นะ ถ้ามัน ถ้ามันแบบพูดแล้วดูแล้วโอ้มันมันดูดีเนาะ มันฟังง่าย เพราะว่านั้นมันดูพูดถึงอนาคตของตัวเองแล้วเรากำลังกำลังเขาเรียกอะไรนะ วางแผนอนาคต เนี่ยความรู้สึกเราจะเป็นอย่างนั้นนะ เพราะว่ามันกำลังวางแผนอนาคต แต่มันลืมคิดไปว่า สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนี้ ลืมปัจจุบันขณะ ตอนนี้เดี๋ยวนี้ขณะนี้มันลืมไป โอ้ยวางแผนอนาคตวางไปยิ้มไปเบิกบานไป ถ้าว่าเจอโอ้ไม่ดีเลยอะปีหน้าไม่น่าจะดีสักเท่าไหร่ก็ห่อเหี่ยวโอ้ไม่รู้จะทำยังไงก็หาวิธีแก้ แต่มันลืมรู้อยู่กับปัจจุบัน อันนี้สิ มันเป็นสิ่งที่ ต้องพินิจพิจารณากัน นั้นท่านทั้งหลาย พยายามอย่าพลาด อย่าเผลอ อย่าหลงลืมในปัจจุบันตอนนี้เดี๋ยวนี้ณขณะนี้ นี่แหละคือสิ่งที่จำเป็นมาก และเป็นจริงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด และเป็นวันที่ประเสริฐที่สุด ต่อให้วันนี้จะเป็นวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาสิ้นปี ต่อให้วันนี้จะเป็นวันที่หนึ่งมกราปีใหม่นะ ถ้ามันยังมัวแต่คิดเรื่องเก่า กังวลอนาคต กังวลเรื่องใหม่ จนลืมปัจจุบัน ต่อให้วันนั้นจะเป็นวันดี มันก็ไม่ดีหรอก เพราะมันหลงลืม ลืมสติ